สวัสดีครับวันนี้ผมขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ใครที่อยากมี ไอ ดี โหดรูนตันหลายสาย ทักไปที่เพจนี้เลยครับผมแอดมินต้น ที พี เจ็ด นะครับไปสอบถามวิธีการซื้อ ไอ ดี เลือกชม ไอ ดี ที่เพจได้เลยครับมีเยอะปลอดภัยไว้ใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
มุมเกมช็อปบริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ไอ ดี เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้องมุมเกมช็อป
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็เป็นการอัปเดตครั้งใหม่เลยนะครับผมนะสำหรับ ROV Ranked นะครับผมนะ สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับผมนะผมก็ได้ทำการอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือเขาเปิดให้ใช้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีอัปเดตเหล่านี้เลยนะครับมันจะมีโหมดใหม่เข้ามาเนาะก็คือ Careno Chase นั่นเองนะครับผมนะเป็นเกมแบบลุกกระดานอะไรประมาณนี้เนาะเราก็จะไปดูวิธีการเล่นกันนะครับผมนะก็ใครที่เล่นเกมแนวนี้นะครับผมบอกเลยว่าเล่นไม่ยากนะครับผมสำหรับผมก็อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมไม่ใช่เกมแนวนี้เนาะแล้วก็มีปรับโฉมใหม่จันการจัดอันดับนะครับผมนะเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะก็คือการเปลี่ยนหน้าแรงใหม่นั่นเองนะครับผมนะให้มีความแบบเป็นการ์ตูนแล้วก็มีความสวยงามมากขึ้นนะครับผมแล้วเราก็มีเพิ่มภารกิจประจำซีซั่นด้วยนะครับผมนะจะเราจะเข้าไปดูข้างในกันพร้อมกันแล้วก็ปรับปรุงกลไกจับคู่นะครับผมแล้วก็ปรับปรุงสภาพแวดล้อมในเกมโหมด สี่ วี สิบ สามารถรายงานผู้เล่นได้แล้วนะครับผมแล้วก็การปรับสมการปรับปรุงสนามรบนั่นเองนะครับผมนะรับเหรียญอะไรอย่างเงี้ยการสังหารคลิประยะประชิดระยะไกลนะครับผมก็มีการเพิ่มทั้งหมดเลยนะครับผมนะนี่เราก็สามารถมาอ่านได้เนาะสำหรับใครที่โหลดมาหรือว่าอัปเดตมาครั้งแรกเหมือนผมก็จะมีขึ้นแบบนี้แล้วก็ปรับสมดุลฮีโร่นะครับผมนะฮีโร่ที่ถูก buff ไปนะครับผมนะก็จะมีลิกเตอร์มีแอตตาผมนะมีเดลแฟตนะครับผมนะมีวิป แล้วก็มีเอ่อทาร่ามีแม็กมีเรนดอร์มีเซริก้าผมนะแล้วก็มีเออร์เลอร์อันนี้ก็คือถูก buff ขึ้นมานั่นเองครับผมนะส่วนฮีโร่ที่ถูก nerf นะครับผมก็จะมีไวโอเลตนะครับผมนะริปโป้แล้วก็มีฮีโร่ที่แก้ bug เนาะก็จะเป็นซานิสนะครับผมนะตูเลนมาจ้าซูเปอร์แมนนะครับผมแล้วก็มีอะไรเนี่ยอ๋อปรับสมดุลไอเทมในเกมนะครับผมนะก็มีประมาณตามนี้เลยนะครับผมนะจำนวนห้าไอเทมเนาะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะก่อนอื่นช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมนี่หน้าโปรไฟล์เขาก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับผมจะเป็นฮีโร่ใหม่ทั้งหมดสามตัวนะครับผมนะที่จะอัปเดตเข้าไทยแล้วบอกเลยว่าฮีโร่หนึ่งในนี้นะครับผมนะเขาแจกฟรีถาวรยกเซิร์ฟนะครับผมกิจกรรมนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับผมนะสำหรับสายฟรีนะฮะบอกเลยกดเข้าไปเลยอยากรู้ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับผมนะหน้าล็อบบี้นี่นะครับผมนะเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะผมนะจะขออุบไว้ก่อนละกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูอย่างอื่นกันก่อนนะครับผมโอเคขออุบไว้ก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะผมนะนี่หน้าล็อบบี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตนะครับผมนะสำหรับใครที่ชอบการแบบว่าให้พื้นหลังสวยหรือช่องการแอนิเมชันนะครับผมนะก็สามารถกดดาวน์โหลดทั้งหมด แค่นี้นะครับผมนะเราก็จะสามารถแบบว่ามีแอนิเมชันสวยๆแล้วก็มีโมเดลนะครับผมนะฮีโร่ตัวละครเพราะว่าทุกคนก็ถามผมมาเยอะพอสมควรนะครับว่าว่าพี่ทำให้โมเดลยังไงก็พี่โหลดแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็คือโหลดทุกอันนะครับผมนะที่เขามีให้ดาวน์โหลดเนาะเราก็จะได้ทุกอย่างที่เกมมีให้เลยนะครับผมนี่เปิดมาก็จะเป็นหน้าล็อบบี้แบบนี้นะครับผมนะก็มี Warrior Pass จะอัปเดตในวันที่หนึ่งนะครับผมนะ นี่ก็เป็นหน้าล็อกอินของเกมคาราโน่นะครับผมนะก็จะมีโหมดทั่วไปสร้างห้องแล้วก็มีจัดอันดับด้วยนะครับผมก็น่าจะมีแบบเครื่องหมายอันดับประจำซีซั่นด้วยนะครับผมนะเหมือนแบบว่าเราขึ้นคอนเนี่ยเราก็จะมีประวัติอะไรประมาณนี้นะทุกคนโอเคต่อไปเดี๋ยวเราไปดู rank กันดีกว่าว่า rank หน้าตาจะเปลี่ยนแบบไหนนะครับผมเข้าไปเลยฮะตอนนี้ก็ re-rank เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมซีซั่นที่สิบสี่ก็มีการเริ่มขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าผมจะตกไปอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะผมก็มาอยู่ที่ Diamond สอง หนึ่ง ดาวนั่นเองนะครับผมนะเพื่อนๆอยู่ rank ไหนกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้นะครับผมนะสำหรับ rank ซีซั่นนี้นะครับผมไม่รู้ว่าแจกตัวอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะภารกิจประจำซีซั่นนะครับผมนี่แจกเป็นตีมี่เลยนะครับผมนะเป็น skin ตีมี่นะฮะสำหรับ skin ตีมี่เราก็ต้องเล่นให้ถึงยศโกสี่นะครับผมแต่สำหรับใครที่แบบว่าเกินแล้วนะครับผมนะก็เล่นบทบทจันดับให้ครบสิบตาเนาะเราก็จะ skin ตีมี่ตัวนี้ไปแบบฟรีๆถาวรเลยนะครับผมนะก็แจกกันอีกแล้วนะครับผมนะอัปเดตมาใหม่แจกกันรัวๆเลยนะครับผมต่อไปนี้นะฮะก็จะเป็นกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาในไทยแล้วนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากรู้แล้วช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์ก่อนเลยนะครับผมโอเคเข้าไปเลยนะผมนะนี่กดเลยครับผมนะพิเศษนะฮะเปิดมาหน้านี้นะครับผมนะเพื่อนๆจะเห็นว่า ROVSummer รอนนี้ตีป้อมอยู่บ้านนะครับผมนะกิจกรรมนี้มันจะมีความคล้ายกับกิจกรรมอั่งเปาของอลิสนั่นเองนะครับผมนะแต่สิ่งที่แปลกไปนะฮะก็คือกิจกรรมนี้นะครับผมนะจะเป็นกิจกรรมที่เราสามารถรับได้ทั้งหมดเลยนะครับผมนะในหน้ากิจกรรมนี้นะฮะก็คือถ้าเกิดเป็นกิจกรรมแบบเก่านะครับผมนะมันจะมี skin แกล็กนะครับผมนะคือแบบว่าเป็นต้องเติมอะไรเงี้ยแต่ว่าหน้ากิจกรรมอันนี้นะครับผมเราสามารถทำได้หมดและเล่นได้หมดและรับฟรีทั้งหมดนะครับผมนะโอ้โหบอกเลยว่า จี เอ็ม จัดหนักจริงๆนะครับผมนะกิจกรรมที่สายฟรีรอคอยนะครับผมนะเรามาเริ่มกันต่อเลยนะผมนะตั้งแต่ฮีโร่แรกนะครับผมนะชื่อว่าลาเวลหรือเปล่านะครับผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับก็คือ login รับฮีโร่ใหม่ลาเวลฟรีในอีกสิบสี่วันนั่นเองนะครับผมก็น่าจะ login วันเดียวหรือไม่ก็ login ต่อเนื่องสิบสี่วันนะครับผมนะแต่ว่าผมดูแล้วนะครับผมนะน่าจะ login รับ skin เอ้ย login รับฮีโร่ผมว่าน่าจะวันเดียวรับได้เลยนะครับผมนะแต่ว่าต้องมารับภายในวันนั้นหรือเปล่านะครับผมนะโอเคนี่ก็จะเป็น ฮีโร่ใหม่นะครับผมนะลาเวลที่เขาแจกฟรีแล้วนะครับผมนะหนึ่งตัวนะฮะต่อไปนะครับผมนะก็มี login รับ chest speed ฟรีนะครับผมนี้ก็สามารถรับได้เลยนะครับนี่นะครับผมนะเราก็กดรับได้เลยนะฮะผมรับโคตรง่ายทุกคนเป็นกิจกรรมที่แบบดีมากๆนี้ผมนะ Bunny Butterfly นะครับผมนะก็กดรับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปก็เล่นในโหมด Carano Chest นะครับผมนะรับไอเทมมากมายนะครับผมนี้เราก็ต้องไปเล่นเนาะแล้วก็ต่อไปนะครับผมนะกิจกรรมที่สามนะครับผมนะ login เจ็ดวันรับฮีโร่ฟรีถาวรนะครับผมอันนี้ผมว่าน่าจะเป็น เนี่ยนะทุกคนเนี่ยดูดิทุกคนฮีโร่ในนี้นะครับผมนะมีโอเมนนะครับผมนะมีเทโอนัสมีนาคอสมีบัตเตอร์ไฟมีมูลาดด้วยทุกคนโอ้โหบอกเลยมูลาดแต่ก่อนฮีโร่ราคาสักหกร้อยเก้าสิบคูปองหรือว่าห้าร้อยเก้าสิบคูปองเลยแหละเขาเอามาแจกฟรีนะครับเพราะว่ามันมีกิจการที่แบบว่าขายเป็นเหรียญได้แล้วเนาะแต่ว่าพูดถึงว่ามันคุ้มไหมผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับผมนะก็คือไม่ต้องเอาเหรียญเนี่ยไปซื้อฮีโร่ตัวอื่นแทนนะครับผมนะส่วนกิจกรรมนี้เราก็สามารถรับได้นะครับผมสำหรับมูลาดนะฮะบอกเลยว่าโคตรดีโคตรคุ้มทุกคนต่อไปนะครับผมก็คือเร็วๆนี้ก็คือจะยังไม่มานะทุกคนแต่พูดถึงว่ามันมาแน่ๆนะครับผมต่อไปก็เล่นเกมรับเอฟเฟกต์ฟรีนะครับผมโอ้โหบอกเลยแม่งโคตรคุ้มทุกคนแล้วก็เปิดเล่นฟรีฮีโร่ทุกตัวนะครับผมโอ้โหมาอีกแล้วฟรีฮีโร่ทุกตัวและที่พิเศษที่สุดสำหรับสกินไทยนะครับผมที่ออกแบบเนาะก็คือล็อกอินครบสิบวันรับสกินถาวรนะครับผมนะก็คือเป็นสกินอารัมไทยแลนด์นั่นเองนะครับผมนะที่เขามีการแจกในซีซั่นในปีที่แล้วนะครับผมนะเป็นปีของเป็นแบบว่าเดือนสงกรานต์ด้วยทุกคนก็คือเหมือนเดือนนี้เลยนะครับผมก็เขาแจกไปในปีที่แล้วเป็นการเก็บรูปนะครับผมนะสะสมไม่ครบเราก็จะสามารถรับสกินอารัมไทยแลนด์นี้เขาเอามาแจกอีกแล้วนะครับผมก็คือรับได้ง่ายๆเลยเพียงล็อกอินครบสิบวันเท่านั้นนะครับผมต่อไปนะฮะก็คือชนะรับรูปและกรอบโปรไฟล์ฟรีนะครับผมนะรูปก็จะเป็นตัวละครใหม่นะครับผมนะก็คือลาเวลนั่นเองและสิ่งที่ทุกคนรอคอยและผมรอคอยที่สุดนะครับผมนะที่มีการถามมามากที่สุดนะครับผมสำหรับสกินไฮยาเตะผีตาโขนว่าเขาจะแจกฟรีหรือขายมีการถกเถียงกันเยอะมากๆนะครับผมก็เหมือนจะเป็นสกินแบบเหมือนแลนด์มวยไทยที่เขามาแบบว่าเอามาขายนะทุกคนแต่ผมมองว่ามันน่าจะฟรีอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าสกินไฮยาเตะและสกินอารัมนะครับผม เป็นสกินที่เป็นคนไทยออกแบบนั่นเองนะครับผมก็คือแล้วมันจะมีตาที่แบบว่าเป็นการส่งเสริมไทยด้วยนะครับผมก็คืออาจจะมาแจกฟรีอยู่แล้วเนาะแต่ว่าผมไม่กล้าการันตีเพราะว่าถ้าเกิดผิดพลาดไปจะโดนว่านั่นเองนะครับผมก็คือตอนนี้เขามีการออกมาแล้วนะครับผมนี่เห็นไหมทุกคนทำภารกิจรับสกินผีตาโขนนะทุกคนเออผมมองว่าน่าจะแจกฟรีนะทุกคนสำหรับสกินนี้นะฮะเพราะว่าทำภารกิจรับสกินผีตาโขนนะครับผมนะ จี เอ็ม อาจจะไม่แกล้งเราแบบว่าต้องเติมคูปองหรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเติมผมมองว่าอาจจะไม่แพงนะแต่ผมมองว่าน่าจะไม่เติมแน่ๆนะครับผมสำหรับสกินนี้นะฮะเพราะว่าเขามาแจกอย่างนี้แล้วผมมองว่าน่าจะรับได้ฟรีๆง่ายๆเลยนะทุกคนส่วนกิจกรรมนี้เราต้องรอก่อนนะทุกคนเพราะว่าเขามีระยะเวลาที่บอกเลยนะครับผมนะเห็นไหมวันที่สองเดือนสี่ถึงวันที่ยี่สิบสองเดือนสี่อย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหมมันจะมีระยะเวลาบอกเลยนะครับผมเนาะโอเคนะฮะก็บอกว่าก็หวังว่าคลิปนี้นะครับผมนะจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนนะถ้าเกิดมีกิจกรรมที่อัปเดตมาแบบนี้อีกนะผมนะคือรับได้แล้วอะไรเงี้ยผมจะมาบอกทุกคนให้ฟังกันนะครับผมบอกว่ากิจกรรมแบบนี้ มันแบบว่าสายฟรีอย่างเราอ่ะทุกคนเข้าใจไหมผมก็อยากให้เพื่อนๆได้กันทุกคนนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ God USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย แล้วเจอกัน สกินฮายาเตะฟรีเถอะอิอิ